สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับทักทาย เอฟ ซี นะครับยามเย็นแบบนี้นะครับ โอเคครับยามเย็นนะครับแมงกาบี้ก็จะรดน้ำดอกไม้นะครับแล้วก็จะพาไปดู งานเลื่อยไม้ของวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง โอเค นะครับทุกคน ก็ผมก็เลื่อยไม้ตรงนี้นะครับ ผ่าไม้เอาไว้ ทำเสากระท่อมนะครับ นี่พามาดูลายไม้นะครับ นี่นะครับสวยไหมทุกคนสวยไหมครับ ลายไม้สวยนะครับทุกท่าน นี่ครับ อันนี้แค่เปิดเปิดปีกนะทุกคนนะครับ มันแค่เปิดปีกนะมันต้องเปิดสองข้างนะครับอีกข้างหนึ่ง เหลือเปิดอีกข้างหนึ่งนะครับ พอดีมันมืดแล้ว ก็ขี้เลื่อยนะครับก็จะเอา จะเอาขี้เลื่อยเนี่ยไปไปใส่แปลง ดาวเรืองนะครับ ใส่ทั้งขี้เลื่อยสั่งใส่ทั้งขี้หมูเลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งขี้หมูสองกระสอบนะทุกท่าน อันนี้จะเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับไม้หน้าสี่นะครับที่ ได้ผ่าไว้นะครับ อ่าโอเค นี่นะเป็นไม้ ไม้กระดานหน้าสี่นะทุกท่านนะครับคือต้นมันเล็กครับ ผ่าเป็นไม้เล็กนะครับ อ่าอะไรมอม มอมนี่แล้ว นี่เจ้ามอม หืม ไปไหนอะ ตามทุกที่อืม อืม เอาเอาเอาจะสิงเหรอ มอมจะสิง พา เอฟ ซี มาดูงานเนี่ย ไปไหนอะมาม มาม จะมอมหรือจะมอม อะไร อืมอืม อืมอะไรของมันไม่รู้นะครับ จะถ่ายรูปมอมถ่ายยากนะ ไม่ค่อยให้ถ่ายครับ ต้องขัดขืน ต้องขัดขืนนะ ที่อย่างเงี้ยชอบเล่น ชอบเล่นอย่างเงี้ย อืม เอาเอา แล้วมองรดน้ำผักแล้ว อันนี้ก็ปีกมันนะทุกคนนะครับ อ่า ปีกก็มีความหนาอยู่ก็สวยอยู่นะทุกท่านนะครับปีกนะครับ นี่ลายไม้สักมันมีเสน่ห์นะผมชอบมากเลยนะทุกท่านนะ นี่นะครับทุกท่าน มันเป็นมันเป็นลวดลายเอ่อธรรมชาติเลยนะ ลวดลายธรรมธรรมชาติเลย มืดมาก็ยุง นะครับ ผมนะได้กวาดใบไม้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ กวาดกวาดใบไม้ไปแล้วนะครับ ทุกท่าน โอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อย นะครับ <laughs> ตอนนี้โซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ยังไม่ติด แต่ว่าทางนู้นน่ะติดหมดแล้ว นะครับ โซลาร์เซลล์หน้าบ้านติดหมดแล้ว อะไรอะไรอ๋อเจ้ามอม อือหือ อือหือ นู่นครับ สามดวงติดหมดแล้วนะฮะ โอเคครับ ไปเอา ไฟโซลาร์เซลล์ดวงโน้นนะครับ ดูเจ้ามอม อืม ติดแล้ว นกกระเหว่ามันอยู่ต้นมะม่วงนะฮะ ก็คิดซะว่าบ้าน บ้านนกกระเหว่าคือต้นมะม่วงนะทุกคน มันอยู่ทุกวันร้องทุกวันในตัวเนี้ย ไม่รู้มันมีกี่ตัวนะฮะ เราฟังเสียงมันเหมือนตัวเดียวนะ อ่า นี่ครับใบไม้หล่นนะครับ หน้าบ้าน อันนี้แม่เอาพุทรามาตากนะฮะ ตากแห้งก็เอามากวนได้ แต่ผมไม่กินนะครับของหวาน แต่ถ้าอย่างเงี้ยพอกินได้อยู่ อืม แต่ก็สู้กินสุกๆไม่ได้หรอกครับ เป็นอีกรสชาติหนึ่งอะไม่ค่อยอร่อย พอกินได้ พอตากแล้วมันจะแห้งครับ เขากวนเนี่ย คือเขากวนทั้งเม็ดเลยนะ ทุบให้ละเอียดเลยนะครับ พุทรา ติดแล้ว นี่ครับ บ้านยามค่ำคืนนะครับ แม่ตากถ่านนะครับ เอาไว้หุง โหเปรี้ยวมากเลยพุทรา ใบมะขามอ่อนนะฮะ หมดต้นไปแล้วมั้ง เพราะว่าต้นเนี้ย มันเพิ่งมีลูกครั้งแรกครับ นี่ ก็กินอร่อยอยู่นะ แต่ลูกมันเล็ก นะฮะ ปีแรกที่พุทรามีลูกเลยต้นนี้ แต่กินอร่อยดีนะ รดน้ำดีกว่า โอ้โหนี่กวาดใบไม้เหนื่อยเลยบอกตรงครับ เหนื่อยมาก มันเยอะนะครับ กวาดใบไม้ด้วย กว่าจะได้เลื่อยไม้นะครับ ใช้เวลาเลยนะฮะ น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอลดได้ เราปลูกดอกไม้เราก็ต้องดูแลนะทุกคนนะครับ มันถึงจะมี ดอกไม้ ให้เราได้เห็นนะครับ ดาวเรืองไม่ใช่ดาวเรืองอ่าคุณนายตื่นสายนะครับ เวลาที่เราเอาหญ้าออกแล้วอ่ะ มันมันโตนะครับ สังเกตดู เออเราสังเกตว่ามันโตอยู่ แต่คราวนี้ผมตั้งใจจะผ่ามาให้หมดก่อน นะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำงานเร็วขึ้นนะครับ ทุกท่านนะครับ คือถ้าเรารีบถ่ายคลิป อ่ารีบอะไรเนี่ย มันมันก็ได้ผ่าไม้เร็วนะ คือผมแบ่งเป็นถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ ทำงานผ่าไม้ด้วยนะครับ ถ้าผมทำงานอย่างเดียวมันไม่มีคลิปนะครับ คือมันก็ต้องแบ่งเวลาเนาะ ก็จะถ่ายคลิปให้ให้เร็วขึ้นนะทุกท่านนะครับ แล้วก็ ตื่นให้เช้า แล้วก็ถ่ายคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ จะได้รีบลงคลิปแล้วก็ จะได้ไปทำงานเร็วๆนะครับ ตอนนี้รดน้ำหญ้าไปก่อน นะครับ ผมถอนจริงๆก็ประมาณ จริงๆวันเดียวมันก็เสร็จนะทั้งวันนะครับ แต่ว่าแบ่งแบ่งเป็นช่วงเย็น สองวันก็เสร็จแล้วครับ จะมองไปไหนไม่รู้ โอ้ยยุงยุงจริงนะครับ ที่ เอฟ ซี เห็นนะก็คือขี้หมูนะครับ อันนี้คือขี้หมู นะครับ ผมเอาขี้หมูใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะเอา อ่า ขี้เลื่อย นะครับ ผมจะเอาขี้เลื่อยนะครับ เอาขี้เลื่อยใส่ อุ้ยยุงอ่ะนะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับ ท้อจริงๆนะฮะ ใครที่รอดูดอกดาวเรืองนะครับ รอบนี้ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าแมงกาบี้อยู่อยู่บ้านแล้วดูแลตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้าที่เอามาปลูก ไอ้รอบที่ไปถ่ายลิเกน่ะ ปลูกทิ้งเลยนะฮะ ปลูกทิ้งแล้วกลับมาก็มีดอกแล้วต้นก็ล้มนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ตอนเนี้ย คือผมได้อยู่บ้านได้ดูแลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ยได้รดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงเย็นน้ำไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ก็ พอได้รด เพราะว่ารดน้ำช่วงเย็นอ่ะ ดอกไม้จะโต จะโตดีนะ จริงๆ เพราะกลางวันอ่ะมันร้อน กลางคืนอ่ะ มัน มันไม่ร้อนนะครับ มันอากาศเย็น ดอกไม้น่ะ ชอบอากาศเย็นนะทุกท่าน โอ้ยุงเต็มเลยอ่ะ เนี่ย ยุงรอบตัวผมเต็มเลย ผมต้องฉีดน้ำกระจายทุกคน นะครับ เนี่ยผมยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เลย ยุงหาม หามจริงๆนะ เออ หามจริงๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะเอาขี้เลื่อยนะครับ มาใส่ ดอกดาวเรืองนะครับ ก็ผม ผมสั่งขี้หมูสองกระสอบไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเอามา โรยโรยโรยนะครับ หว่านเป็นปุ๋ยเนาะ นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมได้ เอ่อ ใส่ ทั้งขี้เลื่อย ทั้งขี้หมูเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ เพิ่มปุ๋ยให้กับดอกไม้ ดอกไม้ยังไงก็โต นะครับ โตแน่นอน โอ้ย ผมไม่อยู่เฉยๆไม่ได้เลยคนไม่ใช่แล้วครับ ยุง ยุงมันกัดครับ ยุงชุมนะฮะ ตอนนี้รั้วไม้ไผ่มันก็เริ่มผุแล้วนะครับ เพราะมันหลายปีแล้วนะครับ เนี่ยหลายปีแล้วนะ ผมทำไว้อะ ดอกไม้น่ะ ขาดปุ๋ยได้ แต่ห้ามขาดน้ำ นะครับ ขาดน้ำนี่คือทั้งไม่โตทั้งมีสิทธิ์ที่ต้นจะตายนะครับ เนี่ยผมต้องรดเช้าเย็นเช้าเย็นบางวันกลางกลางวันไม่ได้รดนะเช้า เช้าไม่ได้รดบางทีบางทีรีบถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่ไม่ได้รดนะแต่ก็จะมาลดรดช่วงเย็นนะครับให้เยอะๆนะครับ ดอกไม้นะไม่ต้องกลัวมันน้ำท่วมหรอกครับ เพราะเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็ซึมลงไปในดิน แป๊บเดียวมันก็ซึมหมดแล้ว บ้านผมเป็นดินทรายขี้เป็ดนะครับมันระบายน้ำได้ดีมาก โตเร็วๆนะ เอฟ ซี อยากเห็นดอกนะเฮ้ยแต่ว่าไอ้แปลงข้างหน้าเนี่ยโตต้นใหญ่นะ เออ ไอ้ช่วงที่อยู่ข้างในอ่ะหรือกลางๆไม่ค่อยโตผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเพราะอะไร อ่ะแต่ผมก็จะพยายามรดน้ำให้มันชุ่มๆเนี่ยรดนานๆผมผมรดน้ำนานนะทุกท่าน เพราะว่าผมอยากให้ดอกไม้น่ะ มันได้โตเร็วๆได้กินน้ำเยอะๆนะครับจะได้มีดอก นะครับ จะได้มีดอก อ่าโอเคพอแล้ว โหยุงเต็มเลย โอ้ยยุงเต็มเลย อืม เนี่ยทุกท่านนะครับ โอ้ย นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับทุกท่านเออนะครับเนี่ย ยอดแล้วนะครับ นี่ จะนั่งได้นานหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าอะไรครับยุงครับ <laughs> ลองสักหน่อยนะทุกท่านเนาะนะครับ ถ้ายุงมันกัดเยอะก็ถอนสักพักนึงแล้วก็ล้างมือ ไม่ไม่ได้ถอนนานนะฮะ เราก็ค่อยๆเล็ม ถ้าถอนหญ้าหมดรับรอง คุณนายตื่นสายโตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่าน จะมอมมาแล้ว มอมไปไหนมามอม หญ้านี่ก็ลากลึกมากครับ นี่แหละหญ้ามันแย่งอาหารดอกไม้ ดอกไม้มันเลยไม่ค่อยโตก็นี่แหละครับปัญหา เดี๋ยวก่อน เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ทั้งขี้หมูทั้งขี้เลื่อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่แปลงนู้นก่อนนะทุกท่าน นะครับขี้เลื่อยเราจะใส่แปลงนู้นก่อน เอ่อขี้เลื่อยรอบแรกอะแม่เขาเอาไปใส่พวกต้นไม้อะไรนะ แต่อันนี้ก็จะบอกเขาว่าพอผมจะเอามาใส่แปลงดอกไม้นะครับเพราะว่ามันจะไม่พอ เพราะแปลงแปลงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ พอเราปลูก อ่า คุณนายตื่นสายแบบเป็นพื้นเลยนะฮะ ถ้ามันออกดอกนะทุกท่าน ผมบอกเลยว่าสวยมากเลยนะ เนี่ย แปลงนี้ใหญ่ออกดอกจะสวยมากเลยแหละ แต่คราวนี้นี่ครับ ผมต้อง พิถีพิถันครับ ทุกท่าน เออ ต้องพิถีพิถันครับ ต้องคอยดูแลอย่างน้อย ถอนหญ้ารดน้ำ ใส่ปุ๋ย ก็ดีนะทุกท่านนะ ได้กลับมาอยู่บ้านก็ได้ปลูกดอกไม้ ปลูกหลายๆอย่างให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ผมว่าจะเพาะดอก เอ่อ บานชื่นก็ไม่ได้เพาะ สงสัยจะต้องเอาแล้วแหละ นะครับ ถ้าไม่ได้เพาะก็คือมันจะไม่ได้เพาะเลยนะ นะครับ ต้องเพาะแล้วแหละนะครับทุกท่าน เพราะว่าเราถ้าเราได้เพาะดอกบานชื่นเนี่ย เราก็จะ ได้ดอกไม้เพิ่มนะครับ ถ้าดาวเรืองแก่ต้นก็จะมีบานชื่น นะครับ จะมีบานชื่นที่กำลังโตในรุ่นต่อไป นะครับ บานชื่นมันไม่มีมันไม่มีต้นกล้าขายนะ เราต้อง ซื้อซองมันอะมาเพาะเองนะครับ อืม เดี๋ยว โอ้ย อันนี้ถอนนิดๆหน่อยๆครับทุกท่าน แต่มันโอเคอยู่นะนะครับ มันมันรอดอยู่นะครับ มันรอดอยู่แต่คราวนี้ เราต้องคอยดูแลมัน ไอ้ช่วงเนี้ยหญ้าหญ้าไม่ค่อยมีครับ ที่ที่หญ้าไม่ค่อยมีเพราะว่าน้ำมันไม่ถึง ไอ้ตรงนี้นะน้ำมันไม่ค่อยถึงครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาจอบมาขุด ร่องให้ให้แบบให้ดินมันมันมันพอกั้นน้ำเอาไว้นะครับ เจ้ามอมก็นู้นไปกิน ไปกินอ่าข้าวตรงแม่นะครับ ชึบชึบ โอ้ยยุง ช่วงเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ กินแค่มันม่วงอะนะ ถั่วหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ มันม่วง อืม วันเวลาก็เร็วๆนะครับ ทำไปทำมาจะสิ้นเดือนมกราแล้ว ซึ่งผมเองจะ ช้าไม่ได้นะทุกท่านนะครับ ผมก็ต้องสปีดตัวเองเหมือนกันนะ คือคลิปจะรีบถ่ายให้เร็วลงให้เร็วนะครับ อ่า จะได้ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ดีหน่อยเพราะว่าหญ้ามัน ไม่ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ดอกไม้ก็เลย อยู่หลายต้นนะครับ โอ้ย นึกว่ายุง มดคันไฟนะครับ มดแดง นี่มดคันไฟ เราจะไปรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้ ครับเราต้องดูแลครับทุกท่าน พรุ่งนี้ผมจะปลูก อ่าผมจะเพาะ บานชื่นให้ได้ นะครับ เพาะบานชื่น ที่บ้านจะได้มีดอกไม้ โอ้ยอันนี้ไม่ยากไม่เย็นนะทุกท่านนะ นะครับ <laughs> ตอนนี้เจออุปสรรคสองอย่างคือมดคันไฟกับ ยุง เราไม่เรามันต้องมีเวลาจริงนะทุกท่านวันนั้นผมสละเวลาตอนเช้าชั่วโมงหนึ่งเลยนะ ผมก็นั่งถอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ คือผมผมไม่มีกระถางปลูกนะครับในเรื่องของเรื่องอะนะ ซื้อกระถางก็ต้อง มีเงินทุนซื้อนะครับ ใบหนึ่งกี่บาทเราก็ไม่รู้นะต้องใช้หลายใบเลยแหละเพราะว่า เราปลูกเยอะอยู่ ดอกไม้ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันทั้งหมดเก้าสีเลยนะ เป็นคุณนายตื่นสารเก้า เก้าสีนะครับ แต่ว่า <coughs> แรงเข้าปาก อ่า สีมันคล้ายคลึงกันครับ มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับสีดอกคุณนายตื่นสายน่ะ คล้ายๆกัน แค่ โทนสีอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง มันจะมีต่างก็สีแดง สี สีม่วง สีเหลือง เนี่ย แดงม่วงเหลืองขาวเนี่ย มันจะเด่นตรงนี้แหละ แล้ว นอกนั้นอ่ะ โทนสีใกล้เคียงกันหมดเลย นะครับ ต่างกันนิดหน่อยเหมือนเอาสีมาผสมกันหรือเอาสีมาเป็นทูโทนนะ บางดอกก็มีอยู่สองสีนะครับ เอฟ ซี ต้องดูตอนที่ อ่า มัน ออกนะฮะ เมื่อกี้ผมถอนดอกไม้ออกไปต้นหนึ่งไม่เห็น เพราะหญ้านี่แหละมันรก ผมเลยถอนมั่วนะถอนมาอีกแล้ว โทษทีดอกไม้มองไม่เห็น ผมว่าถ้าผมโรยขี้หมูแล้วก็ขี้เลื่อยนะ นะครับ งามแน่นอนทุกท่าน เดี๋ยวถอนอีกสักนิดนึงก็จะพอแล้วครับ จะไปล้างมือแล้ว ก็จะได้โหลดคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชม แล้วก็จะได้ไลฟ์สด พูดคุยกันในค่ำคืนนี้ แป๊บๆนะ ผ่านไปก็ไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ เร็วจริงๆ เนี่ยเรามา มีเวลาถอนหญ้าก็ยังดีนะครับ วันนี้อาจจะได้ไม่เยอะแต่ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็เสร็จนะครับ อุ้ย นิดนึง นี่ไอ้หญ้าตัวนี้เนี่ยอย่าให้มันโตเชียวโอ้โหลูกมันติดเต็มเลยนะ หญ้าอะไรไม่รู้ แต่ผมไม่ชอบ เวลามันแก่โอ้โหลูกมันเต็มเลย โอ้ย ถอนไม่อยู่สุขก็เพราะว่ายุง นี่ครับถ้าหมานอนข้างนอกอ่ะก็จะโดนยุงกัดทุกตัวนะครับ ตอนนี้เจ้ามอมก็คือนอนกับผมในห้องจุดยากันยุงให้ก็ เจ้ามอมก็ได้หลับสบายทุกคืนนะครับไม่โดนยุงกัด แต่มันก็รู้นะเวลาผมไม่เข้าห้องมันก็ยังไม่เข้านะฮะเนี่ยพูดถึงมันไปนู่นแก นะครับ เจ้ามอมมันรู้นะ ถ้าผมไม่เข้าห้องมันก็ไม่เข้านะ ถ้าผมอยู่ในห้องอะมันรู้นะครับมันก็จะเข้ามา อย่างผมมานั่งโหลดคลิปในห้องมันก็จะตามมานะครับ ถ้าเราได้ใส่ปุ๋ย ผมว่ามันมันจะงามเร็วนะครับ เนี่ยผมเดี๋ยวผมรอ อทั้งขี้หมูแล้วก็ ผมก็เอาขี้เลื่อยที่ผมซอยมานั่นแหละใส่ โตแน่นอน โตแล้วก็งามแน่นอน ความเหนียวของหญ้า เอฟ ซี ลองคิดดูเถอะมันดังกึดกึดกึดเลยนะ อือหือ โอ้ย อ่าโอเคพอครับทุกคน วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี เนี่ย นะครับ ขนาดตรงนี้ยังใช้เวลาเยอะ พี่มอม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาขี้เลื่อยใส่ เริ่มดูแลแล้วเพราะต้นเริ่มโตแล้ว โอ้ย ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ